บอกให้อาบน้ำอาบน้ำตอนบ่ายๆมันร้อน น่าเอาดุดิ อาบน้ำ ขวัญโชคอ่ะอาบน้ำ นี่ก็ไม่ได้เลยดุเนี่ยอ่ะเอา มาอาบน้ำเร็ว เร็วอาบน้ำ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลย ดุนะเนี่ยดุดุดุ จ้องจะจิกพ่ออย่างเดียวเลยเอาเอา เอา เอา อาบน้ำมันร้อนไหมอ่ะ มันร้อนไหม นี่ขวัญชัยครับ ร้อนไหม ไม่อาบน้ำ เอาอาบน้ำสิ อาบน้ำ พ่อบอกให้อาบน้ำเอาดูที่น่ะดูที่ดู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  อาบน้ำเลยเออน่ะเห็นไหมเห็นไหมโชคอาบน้ำแล้วเห็นไหม โชคอาบแล้วเอาโชคอาบแล้ว อาบเลยอย่างงอแงอย่างงอแง งอแงอีกแล้ว ร้องอีกแล้วงอแงอีกแล้วฮะ งอแงได้แต่ดุอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ย โชคอาบแล้ว โชคอาบแล้วเอาเนี่ยโชคลงเป็นตัวอย่างให้แล้ว เอา ขวัญชัยเร็ว ลงมา เร็วเร็ว เห็นไหมน้ำเย็นสบายนะฮะเร็ว ลงเร็ว เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วร้องอีกแล้วกอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว มาเร็วเร็วอ่ะดุอีกแล้วดุอีกแล้วดุอีกแล้วอ่ะ ดุอีกแล้วอ่ะ เนี่ย งอแง ลงไปดิ เร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว ไม่อาบ จะร้อง เอาเร็ว เร็วสิ ไม่อาบเหรอ เห็นไหมน่ะ เร็วเร็วสิ ร้องอยู่นั่นแหละ เห็นไหมนะโชคก็อาบเลยไหมเนี่ยโชคอาบแล้ว เห็นไหมนะโชคอาบแล้วไหม ไม่ร้อนเหรอร้อนจะตาย เอาสิอาบลงมา ลงมา ลงเลย ลงเร็ว ดื้อนะดื้อนะ ไม่ยอมลงครับ นะ นั่นนะ ไม่ยอมลง เร็ว เร็วเร็ว เร็วครับอ่ะลงสักที ลงสักที มาเร็ว มาเลยอย่าดื้อ ดื้ออยู่ได้แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละโอ้ยบักหำน้อย เอ้ย เอา อาบ ลงไป ลาวลาวลาว เร็ว ลงไป เห็นไหมนะโชคเขาลงแล้วเนี่ยโชคลงเนี่ยเอาลง ลง ลงหน่อย เขินอยู่ได้ แม่โชคไหม ลง แค่นั้นแหละ อาบน้ำเอาหน้าไปชุบนะเหมือนล้างหน้าอย่างเดียว ดูว่าโชคมันลงทั้งตัวเลยไม่เห็นเหรอ ลง โอเค แค่นี้แหละ แม่ดื้อจริงๆลูก โอเคครับ